อีก มีตกโคง มีหลายบทหลายบาท เฮาแสดงเป็นบทบาทอันใดเสียแน่ แสดงเป็นเด็กน้อย แสดงเป็นผู้หนุ่มผู้สาว แสดงเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ แสดงเป็นผู้พ่อผู้แม่ พระเจ้าพระสงฆ์ กะแต่ก่อนก็แสดงเป็นญาติเป็นโยม บัดนี้มาแสดงเป็นพระเป็นสงฆ์ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ก็จั่งท่านพระอาจารย์ผู้ครูเพิ่นบอกว่าหั่นล่ะ ผู้ตั้งใจฟังก็ได้ ผู้บ่ตั้งใจฟังก็อาจสิลืม แต่ว่าให้ปีใหม่แล้วเฮาต้องคิดใหม่ทำใหม่หยังจั่งซี้ล่ะ เพื่อเป็นการสั่งสม เพื่อเป็นการชะล้างจิตใจของเฮา ก่อนหน้านั้นหลวงพ่อมีโยมมาขอพรหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อสะเดาะเคราะห์ให้แหน่ หลวงพ่อชวนมา มาสวดมนต์ข้ามปีนำกันเด้อ โอ้ย ยากหลาย จักว่าไปนั่นไปนี่ว่าซั่น อย่าไปกินเลี้ยงไปหยัง หลวงพ่อว่า เจ้าของบ่อาบน้ำ ให้ผู้อื่นอาบให้ก็บ่สะอาดปานใดเด้ เจ้าของรู้จักหม่องมันสกปรก หม่องมันคัน หม่องมันหยัง เจ้าของเกาเอง เจ้าของหิวเอง กินเอง ให้ผู้อื่นเอาให้กินก็บ่คัก มันเปรียบอาหารก็ได้ หรือสิเปรียบว่าร่างกายก็ได้ หรือไปว่าจิตใจก็ได้ จักสกปรก จักไปก่อกรรมทำเข็ญกับผู้ใดเสียแน่ สิว่าให้พระไปบอก ให้พระไปกล่าวให้ หลวงพ่อก็บอก มันบ่ได้ที่เจ้าต้องมาเฮ็ดเอา ถ้าเจ้าบ่เฮ็ดเอาเจ้าก็บ่ได้ ข้อยก็เฮ็ดเอาของข้อย แต่ว่าข้อยสิได้ให้เจ้าส่ำใดนั่น เจ้าสิรับเอาส่ำใด เพราะว่าถ้าเจ้ามีแต่ไปมัวเมาลุ่มหลงอยู่ บ่ตื่นบ่ท้วงกับวันเวลาที่ล่วงมา บ่ตื่นบ่ท้วงกับวันเวลาที่ผ่านมาของเฮาอีก อดีต ปัจจุบัน อนาคต อดีตเฮาเฮ็ดจั่งใด ปัจจุบันเฮาเฮ็ดจั่งใด อนาคตมันสิเป็นจั่งใด แม่นบ่ เฮาไปเบิ่งหนังเบิ่งละคร เราก็บ่ย้อนมาสอนเจ้าของ บ่ว่าอบรมเจ้าของ อันนี้หลวงพ่อเบิ่งหนังเบิ่งละครแล้วก็มาพินิจพิจารณากับชีวิตเจ้าของ ชีวิตของพี่น้องนำกันเบิด ฟังเทศน์ครูบาอาจารย์ ก็เกิดความกระสันอยากพ้นทุกข์ แล้วก็พี่น้องคือกันหมด เกิดความกระสัน เกิดความอยากพ้นทุกข์คือกันหมด เบื่อทุกข์ มักความสุข แต่ว่าเฮาเหตุของเฮาบ่ได้บำเพ็ญในส่วนนั้น หลวงพ่อก็เลยงานนี้เกิดขึ้นซั่นดอก คิดฮอดพ่อฮอดแม่ฮอดพี่ฮอดน้องฮอดเพิ่น เพิ่นบ่มีโอกาส เฮาได้เสียสละ หลวงพ่อว่าหลายคนก็ว่าหลวงพ่อจ้ออยากดัง อยากได้ อยากจัดวันเกิดเจ้าของว่าซั่น หลวงพ่อก็บ่แม่นดอก ผู้ข้าเอาพี่เอาน้องก็พอดอก ผู้ใดมีจิตใจกระสันอยากสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ปีหนึ่งๆ ได้เฮ็ดเอาซะ ส่งท้ายปีเก่าซะ สิต้อนรับปีใหม่ซะ วันที่ 31 ธันวา ส่งท้ายปีเก่า วันที่ 1 มกรา ที่ต้อนรับปีใหม่ เป็นวันเกิดของหลวงพ่อนำอีกซ้ำ ก็ได้ผ่านมาเป็น 60 กว่าปี 60 กว่าปี ซึ่งเทียบเป็นวัน ปีหนึ่งก็มี 365 วัน จั่งที่กล่าว มันเป็นจักวันแล้ว 60 กว่าปีแล้ว ก็ได้ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย พบปะกับหมู่พวกหลายคน เป็นคนดีแน่ เป็นนักเลงแน่ เป็นหยังแน่ ก็ผ่านมาหมดแล้ว แต่ว่าก็อยากสร้างคุณงามความดี แต่ว่าสร้างแต่เจ้าของก็บ่คัก พี่น้องก็มีเป้าหมายอันเดียวกันหมด เฮ็ดนำพี่นำน้องนำผู้นำพวกกันหมด ก็เลยคิดเฮ็ดงานตัวนี้เกิดขึ้น ก็อาศัยหลายๆ ท่านอย่างที่กล่าวนี่แหละ เป็นกระบอกเสียงซอยกัน ท่านพระครูชุมพรศิลโสภิต ท่านพระครูสุตตธรรมวงศ์ พอได้บอกกล่าวกันได้ พอได้มาซอยๆ กันดูดึงพี่ดึงน้อง มีความดีมีอานิสงส์นำกัน ท่านพระครูพูดมีบุญ อันนี้เฮาก็ได้มานำกันเนาะ หลายๆ องค์ ทั้งพระเจ้าพระสงฆ์อยู่ทั้งหลายนี่แหละ เฮาได้ดำเนินการมาหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างประกอบกัน มีการเพื่อเป็นหยัง เป็นหยัง ก็เป็นการกระตุ้นเตือนใจอย่างที่กล่าวนั่นแหละ เป็นให้ปีใหม่แล้วก็หาที่คิดอ่านแนวใหม่ๆ เกิดขึ้น อันนี้ก็ได้ จำเพราะว่า เอ๊ะ บางเทื่อ บางท่านบางคน บางท่านบางคนก็สิมาเบิ่งว่า เอ๊ะ พระคือจั่งบอกอาจารย์ญาติโยมสำรวม บางทีก็เป็นผู้บริหารงานแน่ ติดต่อนั่นนี่แน่ อาจสิบ่ ลักษณะบ่ได้เข้าข่ายกับว่าสั่งสมอีหลีว่าเถาะ แต่ว่าอีหลีก็ในภายในจิตใจอีหลีก็สั่งสมอีหลี แต่ว่าเพื่อความเรียบร้อย เพื่อความเป็นมงคลอย่างที่เฮาได้เริ่มการมาว่าหั่นแหละ เริ่มตั้งแต่หัวค่ำมา หรือเริ่มตั้งแต่